งานวิจัยตอนนี้ที่ทำอยู่นะครับก็จะแบ่งเป็นในส่วนแรกเนี่ยคือเป็นการแปรรูปนะครับนำเอาวัสดุเหลือทิ้งนะครับที่มันไม่มีมูลค่าเนี่ยมาแปรรูปนะครับให้เป็นวัสดุที่มีมูลค่าเพิ่มนะครับโดยจะเน้นไปที่วัสดุคาร์บอนนะครับที่มีรูพรุนส่วนอีกด้านนึงเนี่ยเราก็มีการ ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีพลาสมานะครับมาใช้ในการสังเคราะห์วัสดุนาโนเช่นอนุภาคนาโนโลหะนะครับหรือพวกวัสดุคาร์บอนนะครับโดยที่จะเน้นไปใช้ทั้งสองทั้งสองอย่างเนี่ยจะเน้นไปที่การใช้งานทางด้านพลังงานเป็นหลักอาทิเช่นทำเป็นวัสดุในขั้วไฟฟ้านะครับในอุปกรณ์การเก็บพลังงานหรือใช้เป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะครับในอุปกรณ์เซลล์เชื้อเพลิงก็ดีหรือในการผลิตแก๊สไฮโดรเจนครับผม ได้รับรางวัลนะครับอาจารย์ดีเด่นนะครับด้านงานวิจัยในสาขาวิทยาศาสตร์ครับผมก็รู้สึก ดีใจนะครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ที่ได้รับการคัดเลือกจากมหาวิทยาลัยนะครับส่วนแรกมักจะมาจากผลงานตีพิมพ์นะครับจะเลือกเน้นที่การตีพิมพ์ในวารสารที่มีคุณภาพสูงนะครับเป็นหลักแล้วก็มีจำนวนของการ citation ด้วยนะครับส่วนผลงานเด่นๆเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องแรกอาจจะเป็นการที่นำเรื่องของ waste utilization นะครับเป็นการที่เราเอานำ waste เนี่ยมาแปรรูปทำให้ให้เกิดเป็นวัสดุที่มีมูลค่าเพิ่มนะครับแล้วก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับส่วนที่สองเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของที่ มีการทำวิจัยที่ไม่ได้เน้นที่วิจัยอย่างเดียวแล้วแต่ว่าเราเน้นไปที่เพื่อสังคมด้วยนะครับก็อยากจะขอบคุณนะครับก็เริ่มต้นจากขอบคุณทางมหาวิทยาลัยแล้วกันครับที่ได้มอบรางวัลนี้ให้กับผมนะครับแล้วก็ขอบคุณในส่วนงานคือคณะ วิศวกรรมศาสตร์นะครับภาควิชาวิศวกรรมวัสดุแล้วก็ขอบคุณทางสวพนะครับในเรื่องของเงินทุนสนับสนุนนะครับขอบคุณผู้ร่วมวิจัยนะครับอาจารย์และนักวิจัยทุกท่านเลยนะครับที่ที่มีส่วนร่วมในผลงานวิจัยรวมถึงนิสิตนักศึกษานะครับในที่ปรึกษาทุกคนครับผม